งอม อุ๊ยอัก ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะ ว่าเป็นที่กูเนี่ยแหละ โอ้โห เป็นที่กูล้วนๆอุ้ยอุ้ย สวย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas Infestation The NewZ นะวันนี้เนี่ยผมจะมาเช็คดวงตัวเองใน NewZ ซะหน่อยนะ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยที่ผมทำคลิป Infest Z เนี่ยดวงของผมเนี่ยจะเกลือมากๆนะเหมือนแบบว่าดวงไม่ค่อยสมพงษ์กับเซิร์ฟสักเท่าไหร่คือแบบไม่ว่าจะเปิดกล่องอันไหนเนี่ยคือแบบ เกลือตลอดไม่เคยได้ของ rare อะไรกับเขาเลย ไม่ว่าจะกิจกรรมกระทง กิจกรรมฮาโลวีนคือแบบ บัดซบอะครับวันนี้ผมก็เลยจะลองมาเช็คดวงตัวเองใน NewZ นะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผมทำคลิป NewZ เนี่ยผมเปิดได้ของดีแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะ heavy ปีก heavy ธรรมดาคือแบบ ได้จนชินนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะลองมา test ดูว่า ผมเนี่ยยังเป็นลูกรักของ NewZ อยู่หรือเปล่า NewZ เนี่ยยังจะรักผมเหมือนเดิมไหมยังจะให้ heavy อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งมาตัดสินกันในคลิปนี้นะว่า ถ้าเปิด NewZ ยังเกลืออีกเนี่ย คือแบบมันเป็นที่ดวงกูแล้วนะ ไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ย NewZ เนี่ยเขาน่าจะเตรียมกิจกรรมคริสต์มาสนะเขาก็เลยแก้ safe zone ใหม่หมด ซึ่งถือว่าทำออกมาสวยมากๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะก็คือเวลาเราวิ่งเข้าไปใกล้ไฟเนี่ย เราจะได้ยินเสียงไฟด้วย เดี๋ยวผมไปหาอันแบบใกล้ๆแล้วกัน คือแบบผมชอบมากนะแม่งแบบเฟี้ยวอะคือเขาแบบ ระบบโหดเนี่ยเห็นบ้างทุกคน คือแบบ เหมือนได้ยินแบบเสียงไฟจริงๆเลยนะ คือแบบเท่จัดแล้ววันนี้เนี่ยผมเตรียมกล่องมาทั้งหมด 50 กล่องนะ คือแบบไม่ต้องมาเตรียมเยอะ NewZ เนี่ยเขารักไอ Meliodas อยู่แล้ว คือแบบไม่ว่าเปิดเมื่อไหร่เนี่ย heavy ตลอด เดี๋ยวเราแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย เราล่ำเลย ซึ่ง heavy ปีกกล่องนี้เนี่ยคือสวย โอ้โห กล่องนี้แม่งสวยจริงว่ะ สวยมากนะ เชี่ย ไอเทมสวยจริง แต่ที่ผมอยากได้เนี่ยคือ heavy ปีกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปพูดเยอะครับ คือ heavy ปีกเราได้อยู่แล้วไง เออ คือแบบเราได้เป็นเรื่องปกติ โอ้ เฮ้ย ว่าเริ่มไม่ใช่ละ หูย ฮันนี่สวยจัด เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบฮันนี่ก่อน คือสวยมาก อุ๊ยซิก เชี่ยเขาทำมาสวยจริงกว่า skin แต่ผมขออนุญาตหยิบนิดนึงนะครับ คือแบบ สวยโพด ฮันนี่ฮันนี่ ผมมีในคลังปะวะ ฮันนี่แบดเจอร์ เฮ้ยตากูไม่ดีหรือเปล่าวะ หาไม่เจอ หรือผมไม่มีฮันนี่ในคลังวะ ฮันนี่ เอาซิกมาแล้วกันนะ ฮันนี่ไม่มี แต่ฮันนี่สวยจริงนะ โอเค ฟาร์มาร์โอเค ฮันนี่อีกแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าไอตัว ฟาร์มาร์ใน NewZ เนี่ยคนจะไม่ค่อยนิยมนะ หรือเพราะมันเป็นปืน auto โอเค สกาเฉยๆครับ ผมว่า อุ้ยคาราบิด ขอเช็คแป๊บ สวยปะคาราบิด มันกดอะไรเช็คนะ นี่ทุกคนดู เชี่ยลายสวยอยู่นะคาราบิด เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนซิกด้วย ซิกซาวเออร์ นี่ แต่ผมว่ามันเป็นสีด้านว่ะถ้าเป็นสีเงานี่แจ่มเลยนะ แต่รายละเอียดอะ skin เขาทำมาดีจริง แต่ผมไม่ชอบตรงด้ามว่ะ แม่งดูแปลกๆ โอเค heavy ปีกขอ heavy ปีกได้ไหมล่ะน้องชายคลิปนี้ไม่ขออะไรเยอะ โอเคขอเริ่มซ้ำละ กูว่าไม่น่าเกี่ยวกับเซิร์ฟนะไม่ว่าจะ NewZ หรือ Infest ไม่น่าเกี่ยวแล้วนะ น่าจะเป็นที่ดวงเราหรือเปล่า โอ้ว่าเกี่ยวกับดวงนั่นแหละ โอ้ ดวงล้วนๆผมบอกเลย ไม่น่าเกี่ยวกับโชคชะตาอะไรทั้งนั้นอ่ะ อุ้ยขอ heavy ปีกได้ไหมล่ะอยากได้ งอม อุ้ยอัก ผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะ ว่าเป็นที่กูเนี่ยแหละ โอ้โหเป็นที่กูล้วนๆอุ้ยอุ้ย สวยสัตว์ต้องแบบนี้ดิวะ ไหนขอดูดิ เอา ผมกดใช้แล้ว skin ไปไหนอะ อ๋อยังไม่ได้กดใช้ อุ้ย กระเป๋าเปลี่ยนไหมอ่ะน้องชาย เชี่ย skin สวยจริงนะ สวยแบบสวยจัดเลยปีก แต่ผมอยากได้ heavy มากกว่าว่ะ ถ้าได้ heavy นี่เฟี้ยวเลย โอเคแต่เราได้กล่องมาแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่า ดวงใน NewZ เราก็ยังดีเหมือนเดิมนะ ไม่น่าเกี่ยวกับไอ้นี่ละว่าเป็นที่ไอ Infest อะของมันยากเกินเว้ยเฮีย โอเคผมขออนุญาตเรียนอะไรที่ยังไม่เคยใช้เลยนะ คาตานะ แต่ skin สวยจริงว่ะแต่ผมว่าต้องจับคู่กับอาร์คเว้ย ถึงจะสวย อันนี้เรามีหมวกมันหรือเปล่า หมวก เดี๋ยวผมไปดูก่อน เดี๋ยวใส่ครบเซตเลยแต่สวยจริงนะ skin นี้ แต่พอใส่ครบเซตแล้วมันเท่จริงนะ คือแบบ เฮียผมชอบพวก skin ปืนเขาจัดเลยเขาทำมาดีจริงนะเขาไล่เฉดแบบเฟี้ยวจัดอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาไป war clan เลยละกัน
ไปบอลเอาบ้าง
มาดิ
โอ้ตายฟรีอ่ะ
มาเลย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 
เหี้ย
มาเลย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 
ว่าเราอ่ะ
ยิ่งกว่าในบัลเล่ เห็นไหมไม่กล้าพี่ฟังนะน้องพี่อ่ะไม่กล้า
กล้า
น้องโง่พี่อ่ะ
มาเดี๋ยวไอ้เกิดอยู่สวยแล้ว
ใครอ่ะ
ใครวะ
ตลกวงไฟอ่ะ
พอแค่นี้ยังทำได้
เสียงปืนลั่นพุ่งกันไหน
ไอ้บอลของเรามีโล่จออย่างเงี้ยได้ปะ
หันหลัง
หันหลังชนกันอ่ะ
เดี๋ยวแบบไหนก็ไม่ไหวมึง
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าให้นับก่อนนะ
เสื้อฟาร์มแต่ว่าไม่มีสู้ใครว่าพี่เผลอแพ้พี่อาร์ตเลยนะ
แพ้ว่าแพ้โดน
พูดจริงนะพี่อาร์ตเล่นโหดนะแต่ไม่ใช่เกมนี้นะ
เราไปลงเล่นกันได้ยังอ่ะ
อย่าเลยกูเห็นมึงเล่นอย่างนี้ใครจะกล้าวอลแกกับมึงฮะ พี่คิงเอาไอ้เขือเข้าแกนด้วยเด้อ
ว่า
โอ้อีกแล้ว
วันนี้4-5 ทุ่มว่าจะเอาตะไนลงมาเล่นกับกูหน่อยเด็กตอนแรกไม่ได้
ตาผมเด็ก
เริ่มไม่อยาก
ไม่ต้องผมเด็กมันบั๊กอยู่ดี
ใครเอาพายเขือไปเล่นคิดดูดีๆเด้อ
หายปะ ไม่หายก็ต้องตาย
จะไม่เอามึงหรอก
ไม่หาย
บอลที่ตัวไหนตก
ไอ้มึงอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มึงฆ่าพี่บอล
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
ผมก็เล่นเก่งกันดีกว่าพี่
เก่งนานแล้วครับเพื่อนผมอ่ะ
อุ้ย
โอ้ไม่ไหวแล้วบอลจ่านะจ่าเลย
พี่ไม่ไหวกับผมหรอก
เอา